ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จ บทที่หนึ่ง คุณต้องขายตัวเองให้ตัวเองก่อน ไม่สำคัญว่าคนอื่นคิดยังไงกับคุณ สำคัญว่าคุณคิดยังไงกับตัวเอง แล้วแสดงมันออกมาจนคนเหล่านั้นเชื่อคุณ เลิกคิดว่าคุณมันเป็นแค่กระจอกและขายไม่เก่ง แต่ให้จินตนาการว่าคุณคือคนที่ดูดีสุดๆและขายเก่ง เอากฎสามข้อนี้ไปเลยค่ะ ฉันดูดี ฉันมั่นใจ ฉันขายเก่ง และไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นอย่างไร สำรวจด้วยสามคำถามนี้ค่ะ คุณชอบคุณไหม คุณตื่นเต้นกับตัวเองไหม คุณเชื่อตัวเองไหมล่ะ ถ้าใช่ คุณผ่านแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็แค่หาจุดบกพร่องและปรับปรุงเพิ่ม และไปเริ่มขายจากสองกลุ่มง่ายๆนี้ก่อนค่ะ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีสไตล์เหมือนคุณ และคุยกันถูกคอ กลุ่มสองคือกลุ่มที่คุณสามารถไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดได้ เริ่มง่ายๆเพื่อสะสมความสำเร็จเพิ่มชั่วโมงบิน จนคุณแน่ใจว่าคุณขายตัวเองได้แล้ว หลังจากนั้นคุณจะมีแรงฮึกเหิมไปทำในสิ่งที่ยากขึ้นค่ะ ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใคร สำคัญว่าคุณอยากเป็นใคร จินตนาการภาพนั้นให้ชัด สเต็ปถัดไปคือทำมันให้เป็นจริงค่ะ
เรามาต่อบทที่สองกันเลยนะคะ บทที่สองก็คือคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กลัวการขายค่ะ แต่กลัวการถูกปฏิเสธ เขาบอกว่าการขายเป็นอาชีพที่ถูกปฏิเสธมากที่สุดค่ะ แต่ก็เป็นอาชีพที่ทำให้เรารวยได้มากที่สุดค่ะหนูจะมาฝากสามข้อนะคะ ที่ทำให้เราเลิกกลัวการถูกปฏิเสธ ข้อแรกเลยนะคะ คือความคาดหวังค่ะ เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่เราทำแล้วต้องสำเร็จ ต้องได้ ต้องชนะทุกครั้ง มันเป็นไปไม่ได้ในโลกของความเป็นจริง แล้วก็เป็นไปไม่ได้ของอาชีพการขายค่ะ ข้อสองนะคะ อย่าตีราคาให้กับการถูกปฏิเสธมากเกินไป เพราะว่าเคสต่อๆไปรอเราอยู่จ้า ข้อที่สามนะคะ ความเข้าใจผิดเรื่องการขายเนาะ การขายเนี่ยคือการง้อคนใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ การขายคือการหลอกลวงคนใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ การขายจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับว่าใครขายต่างหากล่ะ มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของตัวคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตามบทต่อไปเลยนะคะ
บทที่สาม ฉีกกฎแห่งการโน้มน้าว ทำไมคุณถึงขายสิ่งนี้ แบ่งออกเป็นสองข้อ ข้อแรก อย่าขายอะไรที่คุณไม่รักมันและไม่ตื่นเต้นกับมัน นั่นก็คือก่อนที่คุณจะขายสินค้าใดๆก็ตาม คุณจะต้องนำสินค้านั้นๆขายกับตัวเองให้ได้สักก่อน ข้อที่สองก็คือ เปิดการขายให้คุณและของที่คุณขายมีระดับขึ้น นั่นก็คือถามว่าทำไมคุณต้องขายสิ่งนี้ คุณต้องหาแรงบันดาลใจ ต้องหาความเชื่อ และต้องคิดว่าทำไมมันถึงคู่ควรกับคุณ และคุณเองต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้สักก่อน ก่อนที่คุณจะนำไปบอกให้กับลูกค้าท่านอื่นๆ
บทที่สี่ครับเทคนิคใช้คำถามที่ช่วยให้การขายสำเร็จง่ายเหลือเชื่อครับ มีความเข้าใจผิดอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือการขายคือการไปฟังลูกค้านะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเรานะครับไม่จำเป็นต้องฟังทุกเรื่องที่เขาพูดนะครับ แต่เป็นการฟังเพื่อรู้ในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ และพูดทุกอย่างที่เขาอยากได้ยินนะครับ เรื่องที่สองก็คือการขายคือการไปถามลูกค้านะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้คำถามเยอะนะครับ แต่นะครับเราต้องมีคำถามที่ให้เขาตอบอย่างที่เราต้องการนะครับ เช่นนะครับ คุณคิดว่าอาหารมื้อไหนสำคัญที่สุดนะครับ ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามื้อเช้านะครับ ถ้าเขาตอบว่ามื้อเช้าเราก็ถามเขาว่า แล้วมื้อเช้าของคุณเป็นแบบไหนนะครับ แบบที่สองก็คือคำถามที่ทำให้เขาตอบเยสนะครับ หรือเห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูดนะครับ เช่นนะครับคำถามที่ลงท้ายด้วยคำว่าใช่ไหมหรือจริงไม่จริงนะครับ หรือเป็นคำพูดก็ได้ครับ เช่น ทุกคนต้องการมีสุขภาพดี แต่มีบางคนที่ดูแลสุขภาพ สรุปก็คือการฟังเพื่อรู้ปัญหาและการตอบเพื่อเสนอแนวทางแก้ไขนะครับ
ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จบทที่ห้า นั่นก็คือทุกอย่างขายได้เพียงแค่คุณนะคะ ขายปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาให้กับเขา มีเคล็ดลับอยู่สองข้อค่ะ ก็คือข้อแรก คุณนะคะ อย่าพูดถึงสินค้าก่อนเป็นอันขาด คุณต้องเริ่มการขายด้วยการพูดถึงปัญหาของเขาก่อน แล้วค่อยพูดถึงสินค้าว่าสินค้าของคุณเนี่ยแก้ปัญหาให้กับเขาได้ยังไง พอกระตุ้นความสนใจของเขาได้มากพอนะคะ ก็ค่อยพูดถึงคุณภาพของสินค้าของคุณ เคล็ดลับข้อที่สองก็คือ ตัวช่วยในการเข้าหาลูกค้าแต่ละคนให้ขายสำเร็จอย่างง่าย นั่นก็คือคุณนะคะ ต้องสังเกตว่าลูกค้าของคุณเนี่ยสนใจเรื่องอะไร โดยที่เรื่องนั้นนะคะจะอยู่ในที่เขาพูดถึงอยู่บ่อยๆ และอยู่ในโซเชียลของเขานะคะ
บทที่หก สร้างจินตนาการและอารมณ์แห่งความสุข ไม่สำคัญว่าคุณจะขายอะไร เพียงแต่คุณสร้างจินตนาการ เพียงแต่คุณทำให้เขาเห็นภาพ แห่งความร่ำรวย ความสุข และความสำเร็จ ตัดสินใจด้วยอารมณ์อย่างมีความสุข ไม่ใช่เหตุผลที่จำเป็นหรือไม่จำเป็น เพียงเท่านี้ คุณขายอะไรก็ได้ค่ะ
บทที่ เจ็ด พลังงานของการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องคือองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่สุดของการพูดอย่างมืออาชีพ ทำไมคุณต้องเล่าเรื่องตอนที่คุณขาย มีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง การเล่าเรื่องเพิ่มความสนุกและจุดโฟกัสในการฟัง ข้อที่ สอง การเล่าเรื่องสร้างจินตนาการและอารมณ์ร่วมที่โน้มน้าวให้คล้อยตาม ข้อที่ สาม การเล่าเรื่องเพิ่มความน่าเชื่อถือ ในการเล่าเรื่องอะค่ะ คุณต้องเลือกว่าจะเน้นเล่าเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวคุณเองหรือตัวสินค้า หรือทั้งสองอย่างเลย แต่อย่าลืมสองข้อแรกนะคะ ต้องเล่าเรื่องที่สนุก ที่น่าตื่นเต้น ที่น่าสนใจ และสร้างจินตนาการอารมณ์ร่วมเพื่อโน้มน้าวให้ลูกค้าคล้อยตาม จนคุณปิดการขายได้ในที่สุดค่ะ
บทที่ แปด ถ้าคุณค่าดูแพง ราคาจะดูไม่แพงค่ะ ยังไง การขายสินค้ามีด้วยกันสองแบบ แบบแรกขายที่คุณค่าค่ะ แบบที่สองขายที่ราคาค่ะ แน่นอนความจริงบนโลกใบนี้นะคะ ก็คือไม่มีราคาที่ถูกจริง หรือแพงจริงในโลก อยู่ที่คนจะมองนะคะ อยู่ที่คนจะเปรียบเทียบกับคุณค่าของมัน และอยู่ที่คนจะพอใจที่จะซื้อมันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอลูกค้ากลุ่มไหน ก็ต้องให้ความสำคัญกับการนำเสนอคุณค่ามากกว่าราคาเสมอค่ะ จำสามข้อนี้ไว้ให้ดีนะคะ ข้อแรก ถ้าลูกค้าสนใจแต่เรื่องราคา นั่นเพราะคุณไม่ได้พูดอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจเลยค่ะ ส่วนข้อที่สอง นั่นก็คือ อย่าคิดว่าของคุณถูกแล้วจะเอามาเป็นจุดขายได้เสมอไปนะคะ ส่วนข้อที่สาม ข้อสุดท้าย อย่ากลัวว่าของคุณจะแพง ถ้าไม่บอกราคาก่อนอาจจะเสียเวลาคุยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณค่ามาก่อนราคาเสมอ
ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จบทที่ เก้า การท้าทายคือจุดพีคของการขาย การขายมีหลายขั้นตอนค่ะ และการขายที่ดีย่อมมีจุดพีค ซึ่งจุดพีคที่ว่านี้นะคะ อยู่ที่คุณกระตุ้นอารมณ์ของลูกค้าอย่างสุดๆ ใช้กลยุทธ์โน้มน้าวอย่างสูงสุด จนเขาไม่อาจต้านทานได้ และตัดสินใจซื้อในที่สุดค่ะ นักขายที่จะประสบความสำเร็จรู้ว่าการขายทุกครั้งต้องมีจุดพีค การท้าทายด้วยการกระตุ้นความสนใจ ถ้าเขาถูกกระตุ้นให้สนใจผลลัพธ์ เขาก็จะรู้สึกท้าทายให้อยากลองและลงเอยที่การซื้อนั่นเองค่ะ การท้าทายเร่งการตัดสินใจ ไม่มีใครอยากรอผลลัพธ์ที่อยากได้จนรอไม่ไหวถูกไหมคะ ยิ่งถ้าคุณการันตีผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน ยิ่งทำให้เขาตื่นเต้นที่อยากลองขึ้นไปอีก ดังนั้น สาม สิ่งที่คุณต้องฝึกเพื่อให้การท้าทายของคุณเป็นจุดพีคของการขายที่จะประสบความสำเร็จก็คือพูดถึงผลลัพธ์ที่เขาอยากได้ให้มากพอ สอง ทำให้เขาเกิดจินตนาการและอารมณ์ร่วมมากพอ สาม ใช้คำพูดและลีลาที่มั่นใจมากพอ คุณก็จะประสบความสำเร็จในการขายค่ะ
บทที่ สิบ สาดน้ำผึ้งใส่คู่แข่ง คือสุดยอดเทคนิคในการขายนะครับ การที่จะรับมือกับลูกค้าที่พูดถึงหรือว่าเปรียบเทียบคุณกับคู่แข่ง อันดับแรกไม่ใช่การโต้ตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนที่ใช้ในการจัดการนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องไปโจมตีคู่แข่งนะครับ เพียงแค่ดึงโฟกัสของลูกค้าออกมา ข้อที่สองก็คือชมคู่แข่งนะครับ คือสุดยอดกลยุทธ์นะครับของนักขายสุดมั่นเลยทีเดียวนะครับ พูดเรื่องจริงของคู่แข่งให้เขาฟังนะครับ ข้อดี แล้วข้อที่สามก็คือเมื่อพูดถึงข้อดีแล้วก็เล่าข้อเสียต่อนะครับ แน่นอนตอนนี้ลูกค้าก็ มองคุณในแง่บวกแล้ว คุณก็เล่าในเรื่องข้อเสียของคู่แข่งให้เขาฟังนะครับ เมื่อเขาเปรียบเทียบคุณกับคู่แข่ง คุณก็จะเหนือกว่านะครับ คุณเข้าใจความรู้สึกที่เหนือกว่าไหม เหนือจนสง่า เหนือจนไม่จำเป็นต้องโจมตีคู่แข่ง และก็เหนือจนใจกว้างมากพอที่จะชมคู่แข่งได้ และนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเป็นนะครับ
บทที่ สิบเอ็ด คุณจะพยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ มีคำคมหนึ่งดีสุดๆสำหรับนักขายกล่าวไว้ว่า If you want something bad enough, you will find a way. If you do not, you will find an excuse. นั่นคือถ้าคุณต้องการบางสิ่งมากพอ คุณจะหาทางให้ได้มันมา แต่ถ้าไม่คุณจะหาข้ออ้าง คำคมนี้ให้ข้อคิดอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณอยากจะขายมากพอ คุณจะพยายามจนขายได้ ไม่มีข้ออ้างว่าทำไมคุณถึงขายไม่ได้ บางคนเป็นแบบนี้จริงๆ ยังไม่ทันได้พยายามขายเลย ก็หาข้ออ้างแล้วว่าลูกค้าไม่ชอบหรอก ลูกค้าเขาไม่ซื้อหรอก จริงๆแล้วลึกๆอ่ะ เขาอ่ะกลัวหรือว่าขี้เกียจขาย แต่ถ้าเป็นนักขายมืออาชีพนะ เขาจะไม่ทำเช่นนั้น ดังนั้นถ้าคุณคิดจะขาย คุณต้องขายให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องพยายามให้เต็มที่ เต็มที่ที่สุดแบบกัดไม่ปล่อย ข้อที่สอง เมื่อเราต้องการบางสิ่งมากพอ เราจะเอามันมาให้ได้ ความจริงก็คือถ้าลูกค้าปฏิเสธ เพราะเขาไม่ได้ต้องการมันมากพอ แต่ถ้าเขาต้องการมันมากพอ เท่าไหร่เขาก็ยอมจ่าย ดังนั้นนักขายมืออาชีพจะไม่ยอมโดนปฏิเสธ โดยยังไม่ได้ขายเป็นอันขาด
บทที่ สิบสอง สิ่งที่ต้องฟังเมื่อลูกค้าดูเหมือนจะเซโน
การขายไม่ใช่แค่การพูดหรือการฟังเพียงอย่างเดียว แต่มันคือทั้งสองอย่าง เราจึงจำเป็นต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรพูดและจังหวะไหนควรฟัง ซึ่งจังหวะที่เราควรฟังมากที่สุดคือจังหวะที่ลูกค้ามีท่าทีปฏิเสธ และสามสิ่งที่คุณต้องฟังเมื่อลูกค้ามีท่าทีที่จะตอบปฏิเสธก็คือ หนึ่ง ฟังคำถามของเขาและตอบให้ดีที่สุด ทุกคำถามของลูกค้าสำคัญและคุณต้องให้คำตอบเขาได้ สอง ฟังความคิดของลูกค้า ถึงแม้คุณจะไม่เห็นด้วยแต่คุณก็ต้องอดทนฟัง และ สาม ฟังเหตุผลที่เขาตอบปฏิเสธ ไม่ใช่ฟังเพื่อเถียงแต่ฟังเพื่อเข้าใจ ถึงแม้สุดท้ายเขายังตอบปฏิเสธ แต่การฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ นั่นคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ การที่เขาตอบปฏิเสธไม่ได้ทำให้เขาหมดความสำคัญ สรุปก็คือเราต้องฟังและแยกให้ออกว่าอะไรคือคำถาม อะไรคือข้อคิดเห็น อะไรคือเหตุผล และตอบกลับโดยไม่โต้เถียง
และถ้าเขายังยืนยันที่จะปฏิเสธ เราก็ควรแสดงความเข้าอกเข้าใจและไม่ทำให้เขาหมดความสำคัญ
บทที่ สิบสาม จังหวะและเทคนิคปิดการขายได้ง่ายที่สุดค่ะ มีด้วยกัน สาม จังหวะด้วยกันนะคะ จังหวะแรกเมื่อเกิดการพูดนานเกินไปค่ะ จังหวะที่สอง เมื่อลูกค้าเริ่มมีท่าทีลังเลค่ะ และจังหวะที่สาม เมื่อลูกค้าพูดเหมือนตัดสินใจแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะไหนๆในสามจังหวะนี้นะคะ ก็จบด้วยกันสามสิ่งนี้ด้วยกันค่ะ สิ่งแรก ความมั่นใจ แม้ลูกค้าจะตอบปฏิเสธ คุณก็ไม่เคยเสียความมั่นใจเลยค่ะ ส่วนข้อที่สอง ความมีมนุษยสัมพันธ์ค่ะ เมื่อคุณปิดการขายไม่ได้นะคะ คุณก็ยังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คุยกับลูกค้าเหมือนเพิ่งเริ่มเปิดการขายใหม่ๆเลยค่ะ ส่วนข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะคะ ความพิเศษของลูกค้าค่ะ แม้ลูกค้านะคะ จะไม่ได้ซื้อของคุณก็ตาม แต่เขาก็ยังพิเศษและเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเจอกันกี่ครั้งก็ตามค่ะ บาย
บทที่สี่เทคนิคฝึกขายให้มั่นใจและช่ำชอง มีด้วยกันห้าเทคนิค เทคนิคที่หนึ่งฝึก self talk อย่างมั่นใจกับตัวเองหน้ากระจก โดยคุณจะเป็นนักขายมืออาชีพ คุณต้องมีความมั่นใจ สิ่งที่ช่วยคุณได้คือการฝึกพูดหน้ากระจกบ่อยๆ เทคนิคที่สองฝึกพูดและจินตนาการว่ามีคนฟังอยู่ การขายคือการพูด ถ้าคุณอยากเป็นนักขายที่ดี คุณต้องเป็นนักพูดที่ดี พูดด้วยความมั่นใจสื่อสารให้เข้าใจ เทคนิคที่สามฝึกเข้าหาและทำความรู้จักคนใหม่ๆ คุณต้องเข้าหาผู้อื่นก่อน ไม่ใช่ผู้อื่นเข้าหาคุณ เทคนิคที่สี่ ฝึกขายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็น ไม่สำคัญว่าคุณขายอะไร และไม่สำคัญว่าคุณเป็นใคร ดังนั้นเอาเลยครับหยิบทุกอย่างรอบๆขึ้นมาขาย พูดน้อยๆให้มันมั่นใจให้มันพิเศษให้มันมีคุณค่า เทคนิคที่ห้าฝึกคิดว่า เวลาคุณเป็นลูกค้าคุณต้องการอะไร ไม่ให้ลองเปรียบเราเป็นลูกค้าเราจะรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร ห้าเทคนิคที่พูดมาทำให้คุณเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก และไม่ใช่แค่คนที่จะเข้ามาหาคุณ เงินก็จะเข้ามาหาคุณเช่นกัน ขอให้คุณโชคดี คุณทำได้ครับ